ครับเรามาเริ่มถอด กิ๊บล็อกท่อทางน้ำมันต่างๆก่อนนะครับ ตัวนี้ผมได้คลายไว้แล้ว เราถอด ต่างดูความต่างสี ครับคนละสีเลย นี่เราก็ทิ้งนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็ประกอบ ที่เดิม แล้วก็แยกให้น้ำมัน ปั๊มแยกมือนะครับดูดขึ้นมาที่กองโซล่าที่เป็นกองกระดาษก่อนนะครับเพื่อให้ ตัวกองกระดาษ อิ่มตัวอิ่มน้ำมันก่อนนะครับ เวลาเราสตาร์ทจะได้สตาร์ทติดง่ายครับ ครับก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนกองโซล่านะครับ จะเห็นได้ว่าความแตกต่างระหว่างกองตัวเก่ากับกองลูกใหม่ในสีจะต่างกันเลยสีดำกับสีขาวต่างกันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รักรถของท่านนะครับก็สามารถ นำรถเข้าไปตรวจเช็คตามศูนย์บริการหรือว่าร้านที่ท่าน สะดวกนะครับหรืออาจจะ มาเปลี่ยนเองโดยเปลี่ยนตามรอบระยะที่ทาง ศูนย์รถยนต์รถที่เขามีคู่มือให้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตามระยะแล้วรถของท่านก็จะยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานครับผมครับวันนี้ก็ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ